พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ สี่ร้อยหก
<laughs> ถ้าจะพูดให้ถูกแล้วล่ะก็ มันคือกลยุทธ์ผสานจิตเป็นหนึ่งเดียวต่างหาก โดยมันมีพลังเทียบเท่ากับจอมยุทธระดับแตกฉานเลย <laughs> เตรียมพร้อมจู่โจมได้
จะเจ้าพวกนี้มันอะไรกันนะ มันประหลาดมากเกินไปแล้วนะ ทำไมพวกมันถึงสะท้อนการโจมตีของพวกเราออกไปได้ทั้งหมดด้วยล่ะ
ถ้างั้น วิทยายุทธความเป็นแล้วก็ความตายล่ะ
เปล่าประโยชน์นะ การจู่โจมทางด้านกายภาพน่ะไม่มีผลต่อเจ้าพวกนี้หรอก
เฮ้ย
อะฮะ ผู้อาวุโสลี นี่ท่านคิดจะทำอะไรนะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง ก็ทำให้เจ้าพวกหญิงพยองพวกนี้หุบปากกันยังไงล่ะ วิทยายุทธปีศาจกระบวนท่าที่สาม มังกรปีศาจคำรามฮ่า อ๋อเฮ้ยอ๋อ อ๋อฮะนั่นมันวิทยายุทธจู่โจมทางจิตนี่นะระวังตัวด้วย ไหนมีใครอยากจะลองอีกไหมฮะ อ๋อเฮ้ยอ๋อเฮ้ย
ผู้อาวุโสลี ท่านน่ะไม่ใช่เล่นๆเลยนี่นา ท่านถึงขนาดรู้จักวิทยายุทธจู่โจมจิตด้วย แล้วทำไมพวกเราถึงไม่เคยเห็นท่านใช้มันเลยล่ะ
อะไรกันอิจฉาข้าอย่างนั้นเหรอ ในตอนที่พวกเราได้เข้าร่วมกับตระกูลหลัวนั้นพ่อบานโจได้มอบวิทยายุทธที่เหมาะสมให้แก่พวกเรา ข้าเองก็เคยรู้สึกอิจฉาวิทยายุทธความเป็นและก็ความตายของพวกเจ้า แต่ว่าข้าสามารถฝึกมันได้ไหมล่ะ ถึงแม้ว่า วิทยายุทธมังกรปีศาจคำรามเนี่ยจะเป็นวิทยายุทธเสียงก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วแก่นแท้ของมันก็คือวิทยายุทธกายานะ และในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองคน ฝึกฝนโดยการประสานไฟแล้วก็น้ำเข้าด้วยกัน วิทยายุทธนี้มันจึงไม่เหมาะสมกับพวกเจ้าไม่คิดอย่างนั้นหรอ
ผู้อาวุโสลี ท่านน่ะจัดการกับพวกเขานะ เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะคอยระวังหลังเอง รีบทำให้มันจบๆลงสักที
No problem ไม่มีปัญหา <laughs> ไอ้เจ้าเด็กอ่อนต่อโลก ฮะ นี่เจ้า จะมั่นใจในลูกเล่นกระจอกกระจอกของเจ้าเกินไปหรือเปล่า ฮ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฮือ
ช่างเป็นแรงกดดันที่น่าเกรงขามอะไรแบบนี้ เจ้าหมอนี่อยู่เหนือเจ้าพวกชุดดำนั้นมากมายนัก ยา วิทยายุทธปีศาจกระบวนท่าที่สอง กรงเล็บมังกรปีศาจฮ่า อ๋อ
อะฮะ พระผู้อาวุโสลี
อ๋อ
อะฮะ
อะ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 หัวหน้าพวกเรามันไร้ความสามารถพวกเราจัดการพวกมันไม่ได้สักทีเออเอย ศัตรูในครั้งนี้มีเขี้ยวเล็บที่แหลมคม มันไม่ใช่ความผิดของพวกเจ้าหรอกนะที่ข้าจำเป็นจะต้องยื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ด้วย อ๋อ เอ้ย ไอ้น้องชายไม่เลวเลยนี่นะ การที่เจ้า ยังมีลมหายใจอยู่หลังจากรับการจู่โจมของข้าเข้าไป มันก็หมายความว่าเจ้ายังพอมีฝีมืออยู่บ้าง <laughs> ช่างหน้าไม่อายอะไรแบบนี้ ถึงแม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าเจ้ายังไม่ได้ไปถึงขั้นระดับไร้ตัวตนซะหน่อย ภายใต้พื้นนภาแห่งอาณาจักรเทียนอยู่แห่งนี้ ไม่มีจอมยุทธระดับแตกฉานที่อยู่ณจุดสูงสุดคนไหนที่จะสามารถสังหารข้าได้ในการจู่โจมเพียงครั้งเดียวหรอกนะ <laughs>
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ